สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะ ประจำวันที่สองมกราคมหกห้านะคะ คำเตือนหกหกเด้อพศผิดอีกแล้วมาเริ่มต้นศักราชใหม่เนาะ สองห้าหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ ฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด เจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็สามสี่หนึ่งเนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อนะ ต่อไปบ่ายสี่กับเจ็ด สองกับห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าเด้อ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะ จับคู่ก็สี่สองสองสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ห้า สี่ห้าศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สองเจ็ดห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ สี่กับเจ็ดเหมือนกันต่างกันสองกับห้า แปดกับหนึ่งนะคะ จับคู่ซื้อเอานะ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ